าง แบบจากนาเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นะคะ มีอะไร <laughs> ค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ป้าเพชรซี่พาแม่มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ พอดีใกล้ๆบ้านเรานะคะ พอดีเขามีงานนะคะ ที่เป็นวัดศูนย์นะคะ นี่ค่ะ ลองดูบรรยากาศดูนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีของมาขายนะคะ มีอาหารแล้วก็ มีพวกยาสมุนไพรมีเครื่อง อะไรนะคะ แบบหลายอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะป้าเพชรซี่ก็ไม่เคยเข้ามา ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็มาแต่ซื้อยาให้ลุงคิด และเห็นบรรยากาศดี บรรยากาศที่นี่ก็จะร่มรื่นมากเลยนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ บรรยากาศแบบว่า ร่มรื่นเพราะเมื่อก่อนตรงนี้เขาเป็นป่า คือตรงนี้คล้ายๆเป็นวัดป่านะคะ และร้านก็จะมาตั้งเป็นเต็นท์แบบนี้นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ นี่วันสุดท้ายแล้วก็คือจะมาซื้อยาอุดฟันให้ลุงคิดด้วยนะคะ นี่ก็สั่งร้านก๋วยเตี๋ยวไปนะคะ ไม่ใช่สั่งร้านก๋วยเตี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไปนะคะ ก็เป็นคนในหมู่บ้านของเราเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาขายตรงนี้นะคะ ก็สั่งเส้นหมี่ไปนะคะ เป็น มีน้ำใส มีน้ำตกแล้วก็ต้มยำขอเป็นน้ำใสนะคะ น้ำใสนะคะ ไม่กินน้ำตก ก็วันนี้ไม่อยากกินน้ำตกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีร้านส้มตำ ก็จะมีเป็นปลาย่างแบบจากนาเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ มีไส้กรอกด้วยนะคะ นี่ค่ะก็มีคนมาซื้อแบบนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มก็เนี่ย ก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบคล้ายๆ เขาเรียกอะไรนะ แบบออกบูธกันนะคะ <laughs> แต่เป็นบูธแบบ บ้านอ่ะชนบทเนาะแถวชนบทนะออกบูธกันก็จะแตกต่างจากในห้างหน่อยนะคะ เป็นบูธแบบชนบทเนาะ นี่ค่ะ คนก็จะมีป้าเพชซี่กับแม่มานี่ก็เขาก็จะเริ่มเก็บกันแล้วนะคะ เริ่มเก็บกันแล้วดีเขายังอยู่นะคะเพราะตรงนี้มันก็เป็นบ่ายแล้วนะคะ บ่ายกว่าแล้ว เขาก็เริ่มจะเก็บของกันแล้วด้วย ดีนะก๋วยเตี๋ยวนี่เก็บแล้วนะคะ มาบังคับให้ขายนะคะ มาบังคับแม่ค้า <laughs> บังคับแม่ค้าเลยนะคะ ให้ขายเลยสั่งส้มตำด้วยดีกว่า เอาส้มตำจานหนึ่งนะคะ ปูปลาร้า ฮะ
แม่สั่งตำ
อ๋อแม่สั่งตำแตงแล้วใช่ไหมโอเคค่ะโอเคตำแตงก็ได้ค่ะ โอเค แม่ป้าไปซี่สั่งตำแตงไปแล้วนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ คือจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ อันนี้ก็โต๊ะนี้เขาเก็บไปแล้วนะคะ เก็บไปแล้วแต่ตอนนี้นะคะ มาบังคับซื้อค่ะ <laughs> บังคับซื้อนะคะ คนขายก็เลยต้องมากางโต๊ะให้ใหม่นะคะ โต๊ะกินก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้ก็มี ไส้กรอกนะคะเอ้ยไม่ใช่ไส้กรอกลูกชิ้น โอ้ยดูค่ะลูกชิ้นอย่างนี้อร่อยนะคะ นี่อร่อยมากเลยลูกชิ้นไม้เท่าไหร่คะเนี่ย
10 บาทครับ
หมูหรือว่าอะไรคะ
ชิ้นปลากับหมู
เหรอ โอเค เอาหมดเนี่ยค่ะแยกน้ำนะคะเอาไปกินบ้านค่ะ อันนี้นะคะก็เหมาเลยนะคะ แยกน้ำนะคะเดี๋ยวเอาไปให้ทีมงานของเรากินกันนะคะ ซื้อไปฝากทีมงานนะคะก็นี่ค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มเก็บทยอยเก็บไปบ้างนะคะเพราะว่าเห็นไหมของก็เริ่มจะหมดกันแล้วนะคะ ที่จอดรถเขาแบบกว้างมากบริเวณ ที่วัดนี้แบบกว้างมากนะเป็นที่ของคนในหมู่บ้านค่ะเป็นของคุณป้าอะไรไม่รู้นะคะป้าก็จำชื่อไม่ได้เขาถวายเพื่อให้สร้างนะคะ เขาแบบที่เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะแต่ท่านก็เสียไปแล้วแหละค่ะ นี่อะไรโอ้โหมีซาลาเปาด้วยนะคะเนี่ย น่ากินอยู่จุงบุย นี่ค่ะมีกบย่างด้วยนะคะก็คือแบบ เป็นบูธแบบบ้านๆนะคะแบบชนบทเรานะคะ กบนี้เขาลอกหนังด้วยนะคะ ก็ก๋วยเตี๋ยวป้าเพชรซี่น่าจะใกล้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเอาตังค์มาเท่าไหร่คะ เดี๋ยวไปเอาตังค์มาจ่ายค่าลูกชิ้นก่อนนะคะเท่าไหร่นะคะโอเคค่ะ ค่ะเดี๋ยวเอาตังค์ให้นะคะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ตำแตงของแม่นะคะสีสันนี่สุดยอดเลยนะคะลองชิมก่อน สีสันนี่ไม่ต้องห่วงเลย โอ้นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวนะคะแถวนี้นะคะก็จะมีเห็นไหมทั้งผักนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือกะปินะคะ มีแฟนทางบ้านบางท่านถามว่าเอ้ยทำไมคนอีสานเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวเราชอบจิ้มกะปิกับพริกนะคะ คือร้านส่วนใหญ่ก็จะมี จริงๆแล้วอ่ะพริกอ่ะจะใช้พริกสดแบบนี้ก็ได้หรือว่าพริกย่างก็ได้นะคะแต่พริกย่างจะหอม อย่างนี้เลยล่ะ เดี๋ยวรอดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะตอนนี้ชิมก่อน แม่ช้อนแม่อันไหนอันนี้หรืออันนี้ หรือว่าใช้ทั้งสองช้อน <laughs> ใช้ทั้งสองช้อนไปแล้วใช่ไหม ชิมก่อน อร่อยใช่ไหมเขามีข้าวสวยหรือเปล่าหรือข้าวเหนียวป่ะ ข้าวเหนียวก็อยู่ในกล่อง <laughs> อุ้ยไม่เป็นไรค่ะ
บ่กินเลยหนูต้องย่ายอันนี้มากกินโลด
อ่ะ อ่ะได้ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวให้ข้าวเหนียวมานะคะเป็นกระติบเลย
คนอีสานบ่แล้งน้ำใจ
อือฮึ แม่บอกคนอีสานไม่แล้งน้ำใจนะคะ แต่นาแล้ง <laughs> นาข้าวแล้งมาอยู่ช่วงหนึ่ง ไปโลตัสมาค่ะพาแม่ไปซื้อครีมค่ะ แกไปใช้ครีมอะไรไม่รู้เป็นรากไม้ทำให้หน้าแกดำตอนนี้ป้าเพชรซี่ก็เลยไปซื้อครีมไอ้ที่เคยใช้เคยส่งมาให้แกจากเชียงใหม่นะคะหน้าแกเริ่มสว่างออก ก็คือเริ่มแบบ มั่นขึ้นนะคะดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิม แม่ค้านะคะก็ทำแบบคือเก็บของแล้วนะคะ
อันใดก็
เรามาบังคับซื้อ
กำลังเก็บยังไงยังไง
นี่มาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวของแม่เส้นเล็กค่ะ ปาดลูกชิ้นอันนี้ลูกชิ้นเนื้อหรือหมูคะ
ของไก่หน้าขายล่ะไก่หน้าขาย
เนื้อหรือหมูอ่ะ
เฮ้ยยายหม่อง
หมูบ่หรือเนื้อ
หมูเนื้อนี่ล่ะ
หมูหรือเปล่า
เนื้อหรือหมู
เนื้อไม่กินนะคะ
บ่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวใส่ถุงอ่ะ
ของเจ้าใส่แต่หมูแม่นบ่
ใส่แต่หมูใช่ค่ะใส่แต่หมู มาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวของป้าเพชรซี่นะคะ ขอปรุงก่อนนะคะ ชิมรสก่อน
อืมคือใช่ อืมมันจังหลาย
อุ๊ยน้ำซุปอร่อยมากเลย โอเค น้ำส้ม
มึงไปใส่คู่มือนี่บักซอย มึงไปใส่คู่มือย่ายคือบ่เห็น
อันบ่มีน้ำส้มบ่ค่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำส้มหรือเอาบักนาวมีอยู่
ได้เบิร์ดค่ะอ๋อบักสม
แม่น้ำส้มไอ้นี่ เอง ส้มปั่นเองนะ
ส้มปั่นเอง
เลยสิ โอ้ พูดกลางป่า
กินแบบ เก็บของกันใหญ่เลย
เดี๋ยวก็หนูช่วยค่ะ
คนก็เลยบ่ค่อยย่าง
อย่างมันมือทำงานนำมั่ง
บ่ ไม่ออกมาไม่ออกมาหน่อย
อ๋อไม่ออกมาหน่อย
จ้ะ ถ้าไม่ออก
มาเยอะบ่เป็นหยัง
มาเยอะเลยเขาก็ย่างอยู่เพราะทานกับประกอบกับบ่หลายไง
อืม
พระบ่หลาย พระมาบ่หลายมื้อวานมื้อก่อนนี่นครพนมเพราะ เขาจมอยู่
ไข่อยู่คือข้าว
เอาเก็บก่อนก่อน
ปรุงเสร็จแล้วอ่ะกิน กินแล้ว น้ำส้มเปรี้ยวดีอะแม่ อืมขอบคุณค่ะ
หลานรอเนี่ยครับ หลานใต้รอเลยครับ
แม่ก็ลูกสิ อ่ะ หน่อย เอาโซดาใคร <coughs> เอาโซดาบ่ล่ะ กินไรก็บ่ไหวติ กินไรก็
มันแรง
อืม เอาพี่ชีพมาแม่ อืม อืมฮึ แม่เขาเคี้ยวไม่ได้เหมือนกันค่ะ บอกให้เอาไปฝากโซตา เดี๋ยวไปล้างน้ำค่ะ รถเริ่มมาทยอยเก็บของค่ะ ตำแตงก็อร่อยนะแม่ เพราะนั้นอาหารตามสั่งเปล่าแม่ เขาจะมีข้าวต้มไหม
ไปถามเลยสิ
เออถามน้าให้หน่อยร้านนั้นเขาขายส้มตำหรือว่าขายอะไรเนี่ย
มันสม
อ๋อ
อาหารตามสั่งเขาเฮ็ดข้าวต้มขายอยู่
บ่มีคนมาถามดูจะตายบ่มีข้าวปุ้นบ่มีผู้ใดเฮ็ดข้าวปุ้น
ไม่ข้าวต้ม
บ่ ข้าวต้ม
อ๋อบ่จ้ะ
เขาขายแต่ข้าวผัดเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อบ่ฮู้เด้อซั่นน่ะอ๋อข้าวต้มเครื่องนี่บ่
อืม
อ๋อบ่ฮู้ คันแนวน่ะ เฮ็ดกินเขาบ่ได้ขายตามสั่งเด้พูนอยู่สุดพุ่นขายตามสั่งอยู่ข้างในพุ่น
โอ้ยคือคุณแม่นอยู่
เออ อยู่ข้างในพุ่น แต่ว่าอยู่แถวนี้มีแต่ตำบักหุ่งมีแต่ตำอันนั้นนี่จังซั่นนะไม่มีอาหารตามสั่ง
อืม
หมู่บ้านในเสือบักกะแลงตัวหนึง
กินกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สั่งข้าวต้มมาให้ลุงคิดนะคะ อีกร้านหนึ่งค่ะ ร้านอยู่ข้างในนะคะ โอ้ร้านข้างในค่อนข้างจะร้านใหญ่นะคะ ก็กำลังจะเดินไปเอานะคะ ป้าเพชชี่ก็สั่งข้าวผัด อะไรนะ ไข่เยี่ยวม้า นะคะ ร้านค่อนข้างจะใหญ่เลยนะคะ ร้านนั้น พระก็เดินดูของเหมือนกันนะคะ
ข่อยมา
<laughs> ฮัลโหล
มาละล่ะ
<laughs> ค่ะ ไปม่วงมากค่ะ ไปโลตัสมา <laughs> ปวดแขวสิมาซื้อยาให้ไปอุดแขวให้ล่ะค่ะ เพิ่น เหงือกไปโรงพยาบาลมาเมื่อวานน่ะค่ะ
บวมเบิด
บวมหน้าบวมอยู่ ค่ะ ก็มาเอาของนะคะ แต่ร้านนี้มีหมูกรอบอยู่นะ ก๋วยเตี๋ยว นี่สั่งไว้ตรงนี้ ก็เอาข้าวสั่งนี่ค่ะพาพี่ซี่สั่งไว้ร้านนี้เนาะสั่งให้น้องทับทิมอีกกล่องดีกว่า แล้วก็เอากะเพราหมูสับค่ะ บ่ต้องเผ็ดแห้งกล่องหนึ่ง กะเพราหมูสับไม่เผ็ดมาก หนึ่งกล่องไข่ดาวด้วยค่ะ ก็นี่นะคะข้าวต้มของลุงคิดนะคะ
ไข่สองลูก
ค่ะไข่สองลูก
เป็นหยังคือรถได้
ฮะ
ฮะ
เอา
คือจอยลงได้
จอยได้ตัว
ว่าแม่นผู้ใดย่ายืนเบิ่งอยู่
โควิดผมมีเงินซื้อข้าวกิน <laughs>
คือจอยลงได้ลูกเอ้ย ว่าแม่นผู้ใดยืนเบิ่งอยู่ จอยลงได้
พอได้ข้าวต้มเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ จะเดินดูนะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้าง โอ้โห นู่นค่ะ ไปถึงนู่นเลยนะคะ เราก็ไม่เคย เดินเข้ามาลึกขนาดนี้นะคะ ที่ไหนแต่ของขายเยอะเลยนะคะ โอ้นี่มีทั้ง นี่ค่ะ น้ำเครื่องดื่มอะไรก็มีนะคะ
เอาลงถังก็ได้
แม่ปาซิซี่ก็เดินไปถึงนู่นแล้วนะคะ เดินเร็วมากนะคะ อ้าวทำไมแม่หยุดอ่ะ ไม่มีอะไรเหรอแม่ ปะ อ๋อ มีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ พระเป็นอะไรอย่างนี้นะคะโอ้โหนี่ค่ะอุ้ยดูพญานาคค่ะแม่เนี่ย แม่ไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้โหนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ ผ้า ชุดอะไรของ เกี่ยวกับพระท่านนะคะ
เก็บเบิดแล้ว
นี่ค่ะก็จะเก็บกันหมดแล้วนะคะ ก็ไม่เดินต่อนะคะเดี๋ยวก็ลุงคิดจะรอกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขอกลับก่อนนะคะกลัวลุงหิวข้าว